นี่นะครับ เราจะมาเปลี่ยน ฟิวส์ไฟหรี่โตโยต้ารีโว่กันนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ แกะฝา นี่ออกกันครับ แล้วก็ ตัวดึงฟิวส์ นี่นะครับ สามตัวนี้ ฟิวส์สำรอง แล้วก็ คีบมันออกมา ครับ แล้วก็เราไปดูข้างหน้าเลย ใต้คอนโซลจะมีแผงฟิวส์อยู่นะครับ นี่ครับ
ทำเอง กูว่า ว่ามันจะดับทั้งหมดนะนะ
ขยะ
ไอ้นะ อัสโล
มาดูอะไรเนี่ย
มาดู ตาดิ